สวัสดีค่ะ มาพบกับโครงการติว N-Net ออนไลน์ สู้ภัยโควิด -19 กับกศน.อำเภอเมืองชลบุรี สาระการพัฒนาสังคม วิชาการพัฒนาตนเอง ชุมชน สังคม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กับดิฉันนางสาวฤทัยรัตน์ ใยอุ่น ครูกศน.ตำบลหนองข้างคอกเดี๋ยวเราไปเริ่มข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ แผนชุมชนหมายถึง อะไรคะ ดูช้อยนะคะ ข้อที่ 1 แผนพัฒนาตำบลที่เจ้าหน้าที่จัดทำขึ้นเพื่อ ของงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบล ข้อที่ 2 แผนพัฒนาอำเภอที่รวบรวมจากแผนพัฒนาตำบล ข้อที่ 3 แผนพัฒนาจังหวัดที่เป็นแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัด ข้อที่ 4 แผนของชุมชนที่นำศักยภาพปัญหามาวิเคราะห์และกำหนดกิจกรรมตามความสามารถ นักศึกษาคิดว่าข้อไหนเอ่ย อาจารย์เฉลยเลยนะคะ ข้อนี้เฉลยข้อที่ 4 นะคะ แผนของชุมชนที่นำศักยภาพปัญหามาวิเคราะห์และกำหนดกิจกรรมตามความสามารถ เพราะเพื่อจัดทำแผนขึ้นมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนหรือท้องถิ่นของเรานั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ การจะเป็นผู้ปกครองที่ดี ควรยึดหลักธรรมใด ยึดหลักธรรมใดมาดูช้อยกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 สัปปุริสธรรม ข้อที่ 2 พรหมวิหาร ข้อที่ 3 โลกบาลธรรม ข้อที่ 4 อิทธิบาท นักศึกษาคิดว่าข้อไหนคะ อาจารย์เฉลยเลยค่ะ ข้อนี้ตอบข้อที่ 2 นะคะ พรหมวิหาร เพราะเป็นหลักธรรมประจำใจที่จะช่วยให้เราเนี่ยดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างประเสริฐและบริสุทธิ์ประกอบไปด้วยเมตตา ความ ปรารถนาให้ผู้อื่นได้รับสุข กรุณา ความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตา หมายถึงอะไร ความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี แล้วก็สุดท้ายนะคะคืออุเบกขา ก็คือรู้จักปล่อยวางเฉยนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 กันเลยนะคะ ข้อใดเป็นเศรษฐกิจชุมชนระดับฐานรากอย่างเป็นระบบครบวงจร มาดูช้อยค่ะ ข้อที่ 1 รวมกลุ่มแปรรูปตลาดบรรจุส่งออก ข้อที่ 2 รวมกลุ่มผลิตแปรรูปตลาดเงินทุนหมุนเวียน ข้อที่ 3 รวมกลุ่มตลาดเงินทุนหมุนเวียนส่งออกแปรรูป ข้อที่ 4 รวมกลุ่มผลิตแปรรูปบรรจุส่งออกนักศึกษาคิดว่าข้อไหนเอ่ยเฉลยค่ะ ข้อนี้ตอบข้อที่ 1 นะคะ รวมกลุ่มแปรรูปตลาดบรรจุส่งออกเพราะอะไรเพราะกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นการผลิตการบริโภค การจำหน่ายจ่ายแจกที่คนในท้องถิ่นในชุมชนได้มีส่วนร่วมคิดร่วมทำร่วมรับประโยชน์ของประชาชนและร่วมกันเป็นเจ้าของนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะข้อที่ 4 ค่ะ การพัฒนาศักยภาพในเชิงพหุปัญญามีความหมายตรงกับข้อใดมากที่สุด มาดูช้อยค่ะ ข้อที่ 1 การเรียนรู้ที่เน้นการพัฒนาศักยภาพที่แตกต่างของบุคคล 2. การเรียนรู้ที่เน้นความสามารถในการประกอบอาชีพ 3. การเรียนรู้ที่เน้นการเข้าถึงธรรมชาติอย่างแท้จริง 4. การเรียนรู้ที่เน้นการรู้ตนเองอย่างต่อเนื่องนักศึกษาคิดว่าข้อไหนคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอาจารย์ให้เวลาคิด ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยเลยนะคะ ข้อนี้ตอบข้อที่ 1 ค่ะ การเรียนรู้ที่เน้นการพัฒนาศักยภาพที่แตกต่างของบุคคลเพราะเป็นการอธิบายความสามารถของสมองมนุษย์แต่ละคนว่าสามารถแสดง ศักยภาพด้านใดออกมาบ้าง ซึ่งก็หมายถึงความสามารถของมนุษย์ที่จะค้นหาปัญหาและ หาทางแก้ไข รวมไปถึงความสามารถในการคิดค้นสิ่งใหม่ๆเพื่อตอบสนองหรือรับใช้สังคมของตนเองนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะข้อที่ 5 นะคะ สิ่งใดจำเป็นที่สุดก่อนการเขียนแผน อันไหนคะมาดูช้อยกันนะคะ ข้อที่ 1 วัสดุอุปกรณ์ข้อที่ 2 ข้อมูลข้อที่ 3 ความพร้อมของโรงเรียนข้อที่ 4 ระยะเวลานักศึกษาคิดว่าข้อไหนคะ ดูเฉลยนะคะข้อนี้ตอบข้อ 2 นะคะคือข้อมูลนะคะเพราะการเขียนแผนที่ดีควรที่จะต้องรู้ข้อมูลพื้นฐานเป็นอันดับแรกนะคะและสำคัญอย่างยิ่งยกตัวอย่างแผนการตลาดในชุมชนต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องการตลาดเพื่อนำมาประกอบการวางแผนนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะข้อที่ 6 ค่ะ ในบรรดาทรัพยากรการบริหาร 4 อย่าง ข้อใดสำคัญที่สุด ดูช้อยนะคะ ข้อที่ 1 คน ข้อที่ 2 เงิน ข้อที่ 3 วัสดุอุปกรณ์ ข้อที่ 4 การจัดการ เฉลยเลยนะคะ ข้อนี้ เฉลยข้อที่ 1 นะคะ คือคนนะคะ เพราะอะไร เพราะนี่คือทรัพยากรที่มีคุณค่าและเป็นประโยชน์มากที่สุดในการบริหารจัดการแต่ละองค์กรบุคคลที่มีศักยภาพ ย่อมทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและทำให้องค์กรพัฒนาได้อย่างมีศักยภาพในคราวเดียวกันด้วยนะคะ โอเค ไปข้อต่อไปเลยข้อที่ 7 ค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ ปัจจัยที่ก่อให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีในการทำงานได้แก่ เรามาดูช้อยกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 การยอมรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ข้อที่ 2 มีความเห็นขัดแย้งกันในหน่วยงาน 3. ทำงานแย่งชิงดีชิงเด่นในหน่วยงาน 4. ปฏิบัติตนในฐานะผู้คัดค้านให้มากที่สุด เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 นะคะตอบข้อที่ 1 การยอมรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เพราะเพื่อให้การทำงานดำเนินไปอย่าง ราบรื่น เป็นการสานความสัมพันธภาพที่ดีในการทำงานร่วมกัน และยังแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความคิดเห็น ยอมรับฟังซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ ข้อใดที่ให้คำจำกัดความคำว่าชุมชนได้ครอบคลุมมากที่สุดเดี๋ยวเรามาดูช้อยกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 คนจำนวนมากที่มาชุมนุมกันอยู่ 2. คนที่มีภูมิลำเนาอยู่แห่งเดียวกัน 3. ที่ซึ่งมีคนทำมาค้าขายกันจอแจนะคะ 4. กลุ่มคนที่อาศัยอยู่ร่วมกันที่ใดที่หนึ่งมีความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน นักศึกษาคิดว่าข้อไหนคะมาดูเฉลยกันเลยนะคะ ข้อนี้ตอบข้อที่ 4 นะคะ กลุ่มคนที่อาศัยอยู่ร่วมกันที่ใดที่หนึ่งมีความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน เพราะอะไรเพราะ คนกลุ่มที่มาอยู่ร่วมกันที่ใดที่หนึ่งมีความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน มีวิถีการดำเนินชีวิตคล้ายกัน มีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันและ กันอยู่ภายใต้กฎระเบียบกฎเกณฑ์เดียวกันนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 9 ค่ะ ข้อใดไม่นับว่าเป็นกลุ่มสังคม กลุ่มสังคมมาดูช้อยนะคะ ข้อที่ 1 ชมรมผู้บริโภคสยาม 2. สมาคมศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัย 3. กลุ่มคนที่ชมการแข่งขันฟุตบอล 4. กลุ่มสตรีอาสารักษาแผ่นดิน นักศึกษาคิดว่าข้อไหนคะ อาจารย์เฉลยเลยแล้วกัน ข้อนี้ตอบข้อที่ 3 นะคะ กลุ่มคนที่ชมการแข่งขัน ฟุตบอลนะคะ เพราะอะไร เพราะกลุ่มสังคมหมายถึงการศึกษาเกี่ยวกับ เรื่องกลุ่มทางสังคม จะช่วยทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจถึงความสำคัญของการมีชีวิตอยู่ร่วมกันของบุคคลในสังคมได้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้ เพราะกลุ่มทางสังคมจะมีอิทธิพลต่อบุคคลและสังคมเป็นอย่างมาก เช่น กลุ่มครอบครัว กลุ่มเพื่อนสนิทนั่นเองค่ะ เราจะมาดูข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 10 นะคะ ผู้นำท้องถิ่นแบบเป็นทางการได้แก่ใครมาดูซิ ข้อที่ 1 ชาวนาที่มีฐานะมั่นคง ข้อที่ 2 ผู้อาวุโสของหัวหน้าครอบครัว 3. อดีตกำนันผู้ใหญ่บ้าน 4. แพทย์ประจำตำบลเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ข้อนี้ตอบข้อที่ 4 แพทย์ประจำตำบล เพราะผู้นำท้องถิ่นแบบเป็นทางการคือแพทย์ประจำตำบลผู้ที่มีความรู้ในวิชาแพทย์แผนปัจจุบันหรือแผนโบราณ มีอำนาจหน้าที่ช่วยเหลือกำนันผู้ใหญ่บ้าน จัดการรักษาความสงบเรียบร้อยในตำบล ป้องกันและตรวจตราความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เกิดขึ้นกับราษฎรในตำบล ตลอดจนรายงานโรคระบาดร้ายแรง ให้กรมการอำเภอทราบโดยทันทีนั่นเองค่ะ สำหรับโครงการติว N-Net ออนไลน์นะคะ สู้ภัยโควิด -19 ของกศน.อำเภอเมืองชลบุรี ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ